เฮ้ยผู้สาวบ้านใดวะคือหนามักแท้ กูคือบ่เคยพ้อวะ
บ้านไหนบุ๊ คุยบางหยิมห่อนไม่คุยเลย
คุยบ้านเฮ้ยคุยกันเฮ้ยเพื่อนมึงว่าผู้สาวบ้านใดวะ ขึ้นหนาขึ้นหนามักแท้วะ
บ่รู้อ่ะ บ้านไหนล่ะบ่เป็นบ้านโคตรเขาโดนบ่
มึงว่าอยู่มอหยังวะ
มอต้นละมั้งหนังสิ
เออแต่ก็หนามักดีเลย ชอบอ่ะ
มักบ่คุยเอ้ย มัก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวกูพาไปขอเฟซไป
มัก เฮ้ยว้าผู้สาวเสื้อแดงนะ
มีจักคน
สี่คน แต่
เอากูก็เห็น3คน
เอาแต่เอาผู้สาวเสื้อแดงนะ
มึงอยากไหนคนไหนมึงบอกกู
แต่ยังว่าสาวเสื้อแดงแม่
เสื้อแดง
เออ
จัดให้ได้พาไปนอกไป
เออผู้สาวเสื้อแดงครับขอเฟซ
ไม่ได้จ้ะ มีแฟนแล้ว
อ้าวหมูกูนกเฮ้ย
ไปหรือเพื่อน
ไปใส่ มึงจะเอาไหนมาหมู
กูเสียใจว่ะเพื่อนกูมักเขาอ่ะ เขาคือว่ามักกูอ่ะ
ของเขาก็เขามีผัวแล้ว
กูแม่งเศร้ายิ่งหายเลยว่ามูกูว่าไงตามมึง กูคือเศร้าเนี่ยวะเพื่อน มันก็เป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ ทำไมอย่างนี้ ก็เป็นแบบนี้ทำไม ก็เป็นแบบนี้ นี่ว่ามู เขาคือบ่มักกู เขาคือเป็นแบบนั้นเขาคือบ่มักกู
แม่งคือสิเป็นเอาคักเนาะ ไม่ยิงคนเดียวบอกคุยเอ้ย เอาล่ะมึงอ่อนมาล่ะ
อ่อนตีเพื่อน
ไปลูกสั่นกูจะพาไปหาพระอาจารย์
ไปเพื่อน
มึงเอาโทรศัพท์ search หานะ search หาดวงมัน
ถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเหรอวะเพื่อน
เอามึงไม่บอกแล้วเหรอเพื่อน เออ เราต้องถอดเก็บเข้าไปหาพ่อปู่
แม่นอยู่บ่มันคือเป็นตันย่านแถวว่าหมู่
ไม่ย่านหรอ เราว่าจะเสือ
แม่นติ
สวัสดีครับผมปู่
สวัสดีครับ แม่นพ่อปู่บ่ครับ
มื้อนี้ผมจะมาพาหมูมาเบิ่งดวงครับมันเพิ่งอกหักจากความรักครับ
ผมอกหักมาครับหมอ
มึงเข้าไปใกล้ที่เพิ่นสิเบิ่งดวง
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
ครับ
ฮะ
เบิ่งทรงให้แน่ครับ
ทรงอย่างทรงผม
บ่ครับผมอกหักมากครับ
แต่เอามือมานี่ เออ เดี๋ยว ขอเบิ่งวันเกิดนะ
เกิด วันพุธครับ
อืม วันที่เท่าใด
30ครับ
เดือน
เดือนมกราครับ
อืม เบิ่งแล้วเดี๋ยวมันก็สิสมหวังอยู่เด้นี่
ใช่บ่ครับ
แม่นเด้มันบอกว่า อีกบ่โดนก็สิเจอเนื้อคู่ว่าซั่น
โอ้
โอ้เฮีย
มันตามีดุลแล้วครับ มีหยังให้เป็นแบบ ของเอาไว้แบบ
ของเสน่ห์ครับของกู
ครับ ของติดตัวมีว่าครับ ของลูกสาว
เออ บ่ได้ปลุกเสกไว้เด้วันนี้
เอาอิหยังอะไรครับเอาได้เบิดเลยครับ
เอาลูกสาวพ่อปู่บ่ล่ะ
โอ้บ่เอา
บัว บัว
บ่เอาหรอกครับ เอาอิหยังอะไรครับอิหยังให้แน่วะครับ
นี่มีแต่หลอดปลุกเสก
โอ้โห โอ้ถือใจหลายเลยครับ เอาครับ
นี่ มันจะดูดทุกอย่าง
โอ้ นั่นสิครับ
มาหาตัวเจ้าของ
โอ้
เก็บไว้ให้ดี
ครับ
เดี๋ยวมันจะบ่มีดูดน้ำ
เราต้องทำที่เรื่อง จะให้ผมเอาไปดูดนี่ยังครับ
คันมีฟอยล์ก็ดูดได้ล่ะ
ว้า ไปเลยอ่ะ
ว่าฮะ
แรงนี่เรา สิกินอหย่างกันดีป่ะเพื่อน
ไปใส่เกียรใส่กบก็ได้มั้ง
กี่พัน แต่ว่าจังสั่นแหละ
ตกปลาดีกว่าเข้าไปตีเบ็ด
เออไปตกปลาดีกว่า
เออ เอ้า นั่นมันเป็น คนที่มึงไปขอเฟซมันเป็นหมู
เฮ้ย
เขาไปกับผัวเขาเลย
เป็นยังสี่วะ
มันถือใจกูเดี๋ยววะ
หรือเอาจังไหนดีวะ
ไม่ก็มี
มัดกับมี ตีนกับมี มีสองอันก็ไปวะ
ไปไหน
หาเรื่อง
เดี๋ยวแม่กูตี ไปกูพาไปกันได้
ขนาดนี้แล้วไปเร็วๆ
ผู้สาวไปกันมาหนามังเถอะเนาะ
ไม่พอ
ชอบลงไม้ลงมือ
หิวแดกเขาเฮาแดกตีน
เอ้ามึงเป็นไผวะถือตีนมันคือถือเหล็กเนี่ย
กูอย่าเด้อ
เอ้ามาแบบกูไปใส่กัน เอ้าเจ้าของเมื่อกี้มันผู้ใดคือมากล้าเถอะวะ
ก็คนที่มาขอเฟซเราไง
คือกล้ามากระตุกหนวดเสือยังสีได้วะ ฮะ มันคักเหรอเด้เนี่ยเดี๋ยวนำมันซะเนาะเนี่ย เดี๋ยวมาแป๊บนึง เจ้าของ เขาว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
บ่รู้ เขามีคนใหม่
แล้วไหนสัญญาที่เราให้กันไว้ล่ะ
มันบ่มีอีกแล้ว เขามีคนใหม่แล้ว
เอ้าบักนี่ เดี๋ยว ตูบี้ เรียกที่บอก
มีอย่างวะหมู
เหล่ามันเหมือนว่าเพื่อน
อ้าว
มีอีกเรื่องนึงที่กูจะบอก
มีอย่างวะ
ผู้สาวอีทีมึงมากันน่ะเขาเลิกกับผัวแล้ว
เอ้าอีหลีดิ
เออ
เขาเลิกกันแล้วดิ
เออ
เขาอยู่ไหนวะ
ยุคของกระเดาตาพุ่นเหรอเดี๋ยวกูพาไป
เอ้ยพาไปหาไง
เร็วๆเก็บใบบักฟิกเล็กเอ้ยบ่แม่นฟิกเล็กตัวอย่างวะ
บักไทเกอร์ อีหลีบ่อีหลีสมหวังแล้วดิเนี่ย
เออ
เอาเธอ เธอเป็นไรอะ ใครทำเธอร้องไห้อะ เธอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอยู่ข้างๆเธอเสมอนะ ไม่ต้องร้องไห้
What the fuck
เฮ้ยบักนั่นมันเป็นไผวะ
กูบ่รู้ว่ะกูบ่าวเขาหรือเปล่า
เฮ้ยคือมาเจ็บกับเขาเหี้ยอะไรวะ
ไม่ยิงบ่ได้มีคนเดียวในโลกเลย
เฮ้ย
ทำไมทำแบบนี้เราไม่รู้จักกันอย่ามายุ่งได้ปะ
โอเค เราไม่ยุ่งกับเธอแล้วก็ได้
ได้ตีกันปะ
ต้องมายุ่งกับกู
บ่เป็นหยังดอกน้องอ้ายเข้าใจดี ที่วันนี้เขามีความหมายกว่าอ้าย ถึงแม้หอยหักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดาย แต่อ้ายหัวเสีย เจ้า ไปแล้ว
ลุกได้แล้วเซียวกูเกิดใหม่แล้ว
ขอบใจเว้ยหมู
นี่กูสิบอกไงมึงลุกขึ้น ได้เกือบ
อิหยังวะ
กูสิบอกไว้เลยเว้ย โบราณเขาบอกไว้
ว่า
ผู้สาวเปรียบเหมือนเกือบ แต่ว่ามุ้ยเปรียบเหมือนส้นตีน เกือบมันหายไปอ่ะ ส้นตีนก็ยังอยู่กับมึง ทุกซีนก็เพราะวันนี้มันมีแค่เรา
แค่เรา
ไม่
เออ
อหย่างวะ
กูว่าพอปูแม่งต้มตุ๋นเขาอ่ะ
อันหลอดหลอดนั่นเพื่อนนะกูว่าแล้วมันทะแม่งทะแม่งวะ เอาใส่ล่ะ
ต้องไปตามเซียวเรามาว่ะ
เขาต้องจัดการเลยกูรู้อยู่คนนึง
ใครวะ
เมื่อกี้บ้านไล่เดี๋ยวกูพาไปมันอยู่ท้ายบ้านเลยล่ะ
ไปเลย
กี้ ขึ้นรถ กูมีเรื่องกูพาไป
เขามีเรื่อง
ไปรถไปได้
เฮ้ยสาวรถเฮ้ย
ได้ไหม
สูมาอย่างนั้นนี่
กูว่าเจ้าเห็นอย่างไว้
อ๋อแสดงว่าหลอดพ่อปู่สิ่งงานได้ดีมั้ยนี่
เนื้อคงเนื้อคุยอย่างบ่มีดอกมีแต่ตีนี่แหละข่อยสิตีเจ้าเด้
บ้าดิ
บักคุย
ใครไม่ได้
อ๋อ
เรื่องไง สตาร์ทรถดิ เดี๋ยวสตาร์ทตอนมึงมากูถ่ายตอนมึงดับรถใช่ไหม
ดับแล้ว
เออดับแล้ว
ตอนสตาร์ทมาทำหน้าเศร้าเลย3 2 1
มึงจะยิ้ม
ไม่ถือ
มองสาวนุชแต่มองถาม
เฮ้ย
สามเดี๋ยวดิเดี๋ยว3 2 1
เฮ้ย
ผู้สาวบ้านไหนวะคือหนามากเลย กูคือบอกเคยพอ
คุยบางทีหอนจะต้องการ
ยังอมใจยังไง
ไปไหนวะ
ตอนนี้ไม่เอาเบื้องหลังนะฮะมึงเบื้องหลัง
เบื้องหลังครับผม
ตากล้องครับ
เดินเอานะ
มึงไปไหนกันเนี่ย
เดินเอานะ
ไปไหน
เอาไปนู่น
เอ้ากูเนี่ย
มีอะไรกันเนี่ย ฮะสูงๆมาให้อย่างกัน ถือไม้มาพ่อนี่
รู้ว่าเห็นอย่างไว้
เด็ดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ของงานมันไผวะ
ก็บ่ฮู้ว่าหมู่ บ่แม่นผู้สาวผู้บ่าวเขาติ
กูคือมาเจ็บกับคนเดิมๆหลายเที่ยแท้วะ
กูสิรู้มึงดื้อแม่งยิงบ่มีได้มีผู้เดียวในโลก
เฮ้ย มึงอะ ทำอะไร